สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อคมพ่อคมมาตัดผมนำพอลี่เพิ่นว่าผีหน้าที่ให้หาสองมาบอกอีกแล้วนะครับ เพิ่นว่างวดนั่นให้ถูกงวดนี้ให้หกตัวเลยซื้อให้มันได้เพิ่นว่านะครับ เป็นเลขผีหน้า ไปติดตามว่าเพิ่นให้ตัวใดเลขหกตัวไปติดตามด่วนๆครับ สวัสดีครับพ่อคมคร
เอัอ
บ
สวัสดีค่ะ
เอาอีพอมาตัดผมมาบ่เนี่ย
เออมาตัดผม
โอ้ยเป็นดวงหมอรวยเนาะครับเป็นตุ้ย กำลังโศกันว่าจะไปหาอีพออยู่
เออ
อยู่หน้าอยู่เฮียนอยู่นะครับ แต่พอดีคุณพ่อมาเองเลยเนาะไม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
เออ
เขามาเป็นดวงเฮาทำบ่ได้ไปยาก <laughs> นี่ล่ะเขาเอาโชคมาให้ฮอดบ้านฮอดซ่องเพิ่นสิแหละ
เออ
บ้านเฮาก็ว่าเพิ่นเอาโชคมาให้เนาะ
อืม
นะครับก็งวดก่อน คุณพ่อก็ รู้สึก กับฝันดีอยู่เด้เนาะงวดก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่เข้าเนาะ
โอเค
งวดนี้แก้มือใหม่นะครับ คุณพ่อว่า
ไม่
เอาว่าคักรถเพราะว่าเพิ่นว่าจะไปขอภูมิอยู่หน้าให้ผู้ที่เคยบอก หาสองสองหาเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาคือว่าเพิ่นมาบอกแล้วพ่องวดเนี่ย
มันนี่ ฝันว่า ภูมิเนี่ย เขาไปถวายภูมิ เพิ่นได้ ให้เรียก งวดก้อนถืออยู่ว่าจันว่าเพิ่นว่า
อืม
วันนี้ ให้ทั้งหกตัวเลยว่าจันงวดที่หนึ่งว่าจันว่า เพิ่นว่า ห้าศูนย์หก หก ศูนย์หกเนี่ย หกตัว ซื้อเลยว่าจันว่า
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งไป
อืม
อืม
หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยคิดที่
เออ
เอาคุณพ่อ เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นบอกถึงอยู่ว่าติ
เออ
ก็แสดงว่างวดก่อนเพิ่นน่ะคือ สองหาหนึ่ง
อืม
สองหนึ่งหาเพิ่นที่มันออกหาสองสองหาน่ะ
มันถึงมันออกหาสอง
เออ
แสดงว่ามันถือเพราะว่างวดก่อนเพิ่นบ่ได้มาบอกเด้
เออ
ที่เพิ่นว่าเพิ่นบอกถึงจนหาสองเลย
เออน่าล่ะแสดงว่างวดก่อนน่ะเพิ่นบอกถือ อ่าคืองวด
หาสอง
สองหาหนึ่งเพิ่นให้น่ะแต่ว่ามันเลขมันออกหาสองเนาะพอลี่เนาะ
อืม
อืมก็แสดงว่าเพิ่นให้ถึงวันนั้นเพิ่นนับนานเด้
อืม
เพราะว่าในงวดก่อนนี่เพิ่นบ่ได้มาบอก
เพิ่นว่าเพิ่นให้ถืออยู่ตัวตัวนี้แหละเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
งวดก่อนเพิ่นบ่ได้มาบอกเพราะว่างวดก่อนที่พ่อฝันว่า มีคนมาบอกว่าอีพ่อตายซื่อ
อืม
ก็ก็มาบอกเพิ่นได้มาบอกหยังเลขประตูบ้านไหม
ปัจจุบันเลขสิบเจ็ด
เออเลขสิบเจ็ดนะครับ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นภูมิเจ้าที่หน้าเนาะ
เออ
งวดนี้เพิ่นว่าบอกงวดสองบอกให้หกตัวเลย
เออหกตัว
ก็สิแม่นคือพ่อว่าล่ะ
เออ
เพิ่นบอกตัวได้พอเอาเว้าย้ำดีๆนะพี่น้องเพิ่น
แล้ว
ฟังชัดๆนะ
หก อ้วนห้าศูนย์หก หก ศูนย์หก
เอานะครับ ตัด
จำได้
เออ
ให้หาบ่ได้อีหลีก็ซื้อตัวหน้าตัวท้ายไว้
เออ
เรื่องแบบนี้เนี่ยมัก
อืม
มักจะนั่นได้พอมักจะออกซ้ำตัวหน้าตัวท้าย
จังหวะหน่อย
อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เออ
นะครับ
เออ
ให้หาได้อาจจะถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เออ
อืมให้หาบ่ได้อีหลีก็ซื้อรถ
โอ้แสดงว่าเพิ่นเว้าชัดเจนได้ยินเข้าหูคักๆของเพิ่น
อืมจำได้นะพอคือจำได้พอ
นี่
จำได้
จำได้อยู่
มัน มันหมอรวยลืมไปเนี่ย
บ่บ่ลืมงวดบ่ลืม
อืมเอาตัดไม่ตุ้ยตัดห้อง
จำไปตั้งหกตัว ตัดตัวใด
อืม
ห้าศูนย์หกศูนย์หกหกกันจ้ะ
ว่าบ่ตัดเอาตัดสามตัวก่อน
ห้าศูนย์หก
นี่นี่ หกศูนย์หกนี่
อืม
อ๋อตัดคุณอาแบ่งครึ่งก่อน
ห้าศูนย์หก
เออ
แล้วก็หกศูนย์หก
เออ มาเนี้ยก็มาตัดศูนย์ อืม
แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์หกกันจ้ะ
เออ เอาตัดอย่างไรฮึ
ห้าศูนย์
ศูนย์หกเนาะ มันต่างกันมีแค่มีศูนย์หาเนาะหาศูนย์เนาะตัวหนึ่งเนาะ แต่เก้าศูนย์แล้วไป
ศูนย์หก
เออทำนี่ไม่ตีเนาะ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
อืม เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะไม่ตีเนาะ
เออ
เมื่อก่อนออกศูนย์หกแล้วงวดนี้ก็
เก้าศูนย์หก
เขาก็คือเขียนอันเก้าศูนย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเขียนเก้าศูนย์คือกัน
เดี๋ยวทีมันต้องเป็นศูนย์เก้า
เอารถ มันบ่ต้องขาหรอกเขียน
เดี๋ยว
เจ้ากลับ
เอาครับเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเขียนผิด แค่นี้เขียนศูนย์เก้าไปเขียนเก้าศูนย์
เวลา เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็กลับนี่
ครับเก้าเดี๋ยว
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับก็จะลด กัน
กลับเลย
ครับได้ตัวเดียวกันแหละ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ้
เออ
เก้าศูนย์
เขาจะช่วยให้เขา
ศูนย์เก้า
เอา ถือว่าชัดเจนเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
อืม ก็ง่ายศูนย์ศูนย์หกเนี่ยก็เป็นศูนย์เก้าได้นะครับเนาะ และตัวที่มันต่างหมู่เนี่ยคือหาศูนย์ทางหน้า ก็เลยเอาหาศูนย์ กับศูนย์หกให้ เนาะแล้วก็การนับก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ที่ว่าบ่ทันตัดตัดเอามันสิหลายหกหกเลยหลายเนาะ
หกหกมันอยู่กลาง
มันอยู่
ก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะ อืมอันนี้เขาตัดเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายแล้วก็ตัดสองตัวให้ธรรมดาก็ศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เก้าตัวเดียวล่ะนะครับเนาะอืม เอาเขียนวงวงไปเฮาผู้ประกาศแดงนะ เพื่อความชัดเจนพี่น้อง เอฟ ซี อืม เอานะครับ พี่น้องถือว่าว่าเขียนไล่ตัวนะ เขาเอาแบบชัดเจนวงให้เลย
ลงตัวไหนศูนย์หกศูนย์เก้า
อ่า อืม เอาตามนี้เด้อนะครับผีให้พี่หน้ามาบอกกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นบอกถืออยู่ งวดนี้เอาหกตัวไปเลยเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกว่าเอารางวัลที่หนึ่งนึงได้พอ
เออวันที่หนึ่งเลย
เพิ่นบอกว่ารางวัลที่หนึ่งเลยบ่
เออ
เอาเด้อนะครับประคม นะครับให้มาหกตัวนะครับ คือห้าศูนย์หก หกศูนย์หกเป็นผีหน้ามาบอกเด้อนะครับเพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นบอกถือแล้วนะครับหมารวยก็เป็นตุ้ยตัดให้คือห้าศูนย์หก หกศูนย์หกตัดให้อีกทีนึงเลขสองตัวคือศูนย์หกห้าศูนย์แล้วก็ ศูนย์เก้านะครับ ตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางของพ่อคมนะครับ มาบอกคนเนี้ยนอดซ่านนะครับว่าได้ไปหาย้อน เพิ่นว่าเอาโชว์มาให้ฮอดบ้านเลยนะครับ โอ้ถือว่าฝันดีฮักดีนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืมเอาคักๆเด้อพี่น้องนะนะครับเลขหกตัวหาในกระเป๋าตังค์เลยเด้อเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
หมอรวยไปท่านหมู่มาเนาะหาในกระเป๋าตังค์เลยเนาะ
เอาไปซื้อเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เออ
เออมันเป็นไงล่ะ
อ่าสิไปสแกนหาในวันที่หนึ่งอยู่สแกนหามันถือเจ็ดสิบบาทคือเจ้ากันนะกระเป๋าตังค์นะ <laughs> เนาะ
สบายฮอดเฒ่าพุ่นแหล้วสิสบายบ่ต้อง
มันก็แม่นความเพิ่นว่าได้งวดความเพิ่นก็บอกถึงอีหลีเด้
งวดก่อนถือก็หาหาหาสองอันเด้
เออนั่นล่ะหาสองก็ถือของเพิ่นงวดวันเพิ่นบ่ได้มาบอกมันเจ้าหน้าไหม
บ่ได้มาบอก
เออวันนั้นเพิ่นบ่ได้มาบอกเนาะ
งวดก่อนบ่ได้มาบอกเด้ นี่ก็เป็นงวดสองเพิ่น
เอาเพิ่นบอกถึงที่หาสองเป็นงวดแรกตอนนี้เป็นงวดสอง
แม่นงวดสองเพิ่นเด้เนี่ยงวดนี้เพิ่นว่าบอกถือเล่นบ่ว่าเพิ่นว่าได้ก็พอเอาไหมเนี่ย
บัดนี้อั่นให้หกตัวเลยเอารางวัลที่หนึ่งเลยว่าซั่นว่า
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
อืม
บอกคัก
<laughs> บอกคักปานนี้ว่า
พอเห็นตัวเพิ่นบ่
ฮะ
ในฝันเห็นเพิ่นบ่
เห็นอยู่
เป็นผู้เฒ่าหรือเป็นคนหนุ่มบ่
ก็บ่หนุ่มออกก็บ่เฒ่าปานใดหรอกสิหกสิบกว่านี่ละ
อืมหกสิบกว่าเนาะ
อืมเป็นหนุ่มก็เสียขันสันหรอกฟ้าขันสันอืม
เจ้ เสียกันสั่นแค่
อืม
ผู้ชายสิจ้ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายมาฮอดเพิ่นว่าได้ก็บ่ได้แรง
เพิ่นก็ว่าโอ้ยซั่นว่า งวดก่อนว่ามาบอกเด้อว่าซั่นงวดนี้
แม่นอีหลี
งวดเดียวคักๆเด้อว่าซั่น
งวดก่อนบ่ได้บอกอีหลี
ให้หกตัว
อืม
อืมให้หกตัวว่าเอารางวัลที่หนึ่งเลยว่าซั่นว่า
แต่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 คือ
เพิ่นก็บอกมาบอกมาก็ติดปากอยู่เท่าตัวนี้ล่ะแต่เลือดขึ้นก็แม่นฝันนะโอ้
เก้าศูนย์เก้าเลยเนาะ เก้าศูนย์เก้าเลยเนี่ย
อืม
อันนี้มันออกแล้วเนาะ
อืมเก้าศูนย์เก้านะสามตัวนะคันตัวหนึ่งนะมาตีห้องนี่จะลายปะเอาบอกเขาจะเอากันเลยเนาะ
ให้ให้ ให้ เอฟ ซี เฮ็ดเอากัน
เออนะครับสิลายเนาะ
เขาเจ้าวนเสือในหกนี่แม่นบ่
อืม พี่น้อง
ในหกตัวนี่เนาะ
เลขท้ายมันหกศูนย์หกนี่ลืมเก้าศูนย์เก้าเด้อเนาะหมอรวยลืมลงให้
เอฟ ซี ไป
อืมเก้าศูนย์เก้านำนี่เด้อ
ค่ะคันเขียนลงให้มันสิหลายหมดเนาะ
เออเออเก้าศูนย์เก้าเด้อนะครับ แต่ว่าเขากลับสองตัวดอกคือเก้าศูนย์กับศูนย์เก้าอยู่แต่ว่าพี่น้องซื้อสามตัวซื้อเก้าศูนย์เก้านำเนาะไม่ถือเนาะ
ค่ะ
อืมอืมไม่เคยเขียนนี่ก็รอกูคิดพอแล้ว
เขียนน้อยๆสิ
เออเวลาเดี๋ยวไว้เลยสามตัวเลยก็จะมักละเอาสัตว์เนาะพอเนาะ
เอออ่ะ
ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อนะครับเอาความฝันมาแบ่งปันเนาะ
ทางบุญเด้อ อืม
เป็นเพิ่นว่างวดวันบ่ได้มาให้คือกัน
เออ
อืมที่เราเพิ่นบอกถึงเบิดเนาะไม่ตื่นเนาะ
เพิ่นเว้าถูกได้ว่าหันบ่ได้
บ่เพิ่นบ่ได้มาให้งวดวันน่ะ
ตาฝันว่าอันอันนี้
อืมเอา
บ่ได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
เอางวดนี้พอเขามาตัดผมเด้อนะครับเพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟังว่าฝันเห็นผีหน้ามาบอกเลขเด้อนะครับ ผู้เก่าที่ว่างวดก่อนบอกถึงแล้วบางซี่นะครับ ก็สิเป็นงวดห้าสองสองห้าเพิ่นนะครับงวดวันบ่ได้มาบอกงวดนี้เอาหกตัวเอาให้มันได้เด้อแต่จะพอว่า บอกคือห้าศูนย์หกหกศูนย์หกเด้อครับเนาะ
ย่ำ ย่ำมันยาวอันย่ำพุ่นแล้ว
ย้ำเลยแต่ว่า
ไป ไปหาซื้อเรื่องเขาเต็มก้อนที่มันสิหมดก้อนที่เพิ่นว่าบัดนี้
นี่นะพี่น้องนะครับเนาะตัดให้ห้าศูนย์หก หกศูนย์หกและเก้าศูนย์เก้าเด้อนะครับ มาเลยวงให้ศูนย์หก กับศูนย์เก้าเด้อนะครับกันน้ำก็คือห้าศูนย์ตัวหนึ่งที่มันต่างหมู่เนาะ
ค่ะ
ใครโชคให้มาน้ำความฝันของพ่อครบหนึ่งวันนี้เด้อนะครับ
เออ
ให้แห้งมาปังเราลำด้วยสุภสุคนฟันขับฟันแน่นะครับอ้าวพี่น้องโจโจมันมันสุภสุคนสวัสดีครับ